ซื้อคอนโดพร้อมผู้เช่า คุ้มไหม ซื้อคอนโดพร้อมผู้เช่า คุ้ม ถ้าค่าเช่าที่ได้ใกล้เคียงหรือสูงกว่าตลาด ผู้เช่าโปรไฟล์ดี และสัญญาไม่ยาวจนเกินไป ข้อดีมีรายได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาหาผู้เช่าใหม่ ซื้อปุ๊บมีค่าเช่าเข้าปั๊บ เหมาะกับนักลงทุนที่เน้นกระแสเงินสด และเห็นประวัติการเช่าแล้ว ตรวจสอบได้ว่าผู้เช่าอยู่มานานแค่ไหน จ่ายค่าเช่าตรงเวลาหรือเปล่าทำให้ลดความเสี่ยง เรื่องการไม่จ่ายค่าเช่า ข้อควรระวัง ค่าเช่าอาจต่ำกว่าตลาด เจ้าของเดิมอาจปล่อยเช่าราคาถูก คุณจะไม่สามารถปรับขึ้นราคาค่าเช่าได้ จนกว่าสัญญาจะหมด สัญญาเช่าผูกพัน คุณต้องรับสัญญาตามที่ทำไว้ เช่น ระยะเวลายังเหลือยาว หรือเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมกับเจ้าของใหม่ คุณภาพผู้เช่า ผู้เช่าเก่าบางรายอาจมีปัญหา เช่น จ่ายช้า ใช้ทรัพย์สินไม่รักษา ซึ่งคุณต้องรับช่วงต่อ ขายต่ออาจยากขึ้น ถ้าผู้ซื้อรายใหม่อยากอยู่เอง แต่ติดผู้เช่า ต้องรอหมดสัญญาก่อนถึงจะขายได้